อ่ะถามถึงงานต่างๆของเราหน่อยโควิด -19 กำลังแบบระบาดตอนนี้มากกระทบอะไรบ้าง
ครับก็ช่วงนี้ เรื่องอีเวนต์เราก็เลื่อนไปก่อนครับยังไม่ได้สามารถจัดช่วงนี้ได้
เออ
เพราะว่าเราจะเจอคนเยอะแล้วมันก็จะควบคุมกันลำบากครับ ก็สามารถเลื่อนไปก่อนได้เลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ถ่ายละครครับถ่ายละครเป็นหลัก
อย่าง fan meet ต่างๆหลายประเทศกระทบไหมครับกับการที่เราจะไปจัด
ก็ต้องเลื่อนไปก่อนเหมือนกันครับ
เออ
เพราะว่าทุกๆอย่างเราไม่สามารถออกนอกประเทศได้ตอนนี้นะครับคือออกได้แต่ว่าอยู่ก็ต้องเดินทางแบบโดยระมัดระวังแล้วก็ต้องระแวงอะไรเงี้ยมันไม่มีความสุขอยู่ก็อยู่ตรงเนี้ยทำงานตรงนี้ไปก่อน
ประมาณกี่ประเทศครับที่เราต้องยกเลิกหรือเลื่อนไป
หนึ่งหรือสองเนี่ยแหละครับประมาณ
อืม เลื่อนใช่ไหมไม่มีการยกเลิก
เลื่อนเลื่อน
เลื่อน
อืม
ครับ
เรา save แฟนคลับเรายังไงบ้างครับกับแฟนคลับต่างประเทศอย่างเงี้ยกับการที่
แล้วก็เอาจริงๆเราก็แบบให้กำลังใจครับเหมือนแบบว่าสมมุติชาวจีนอย่างเงี้ยเราก็ให้กำลังใจว่าเราก็อัดคลิปให้กำลังใจไปว่าทุกๆอย่างเดี๋ยวผ่านไปด้วยกันนะครับ
ซื้อบัตร อืม
แล้วเดี๋ยวรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
กันล่ะครับผมส่งใจให้เขายังไงบ้าง
ก็มันอัพโซเชียลบ่อยๆครับ เดี๋ยวก็รอดู
อืม
story กันได้อะไรอย่างเงี้ยก็รอให้สถานการณ์มันแบบว่าดีขึ้นกว่านี้แล้วก็หายกว่านี้เราไปหาแน่นอนครับ
เออ
อืม
ให้กำลังใจแบบแฟนๆต่างประเทศที่ติดตามเราหน่อยแล้วก็ที่ซื้อบัตรมาดูแฟนนี้เราเดี๋ยวต้องเลื่อนออกไป
โอเค ก็ทุกคนก็สู้ๆนะครับ วิกฤตนี้มันอยู่กับเราไม่นานหรอกครับ แค่เราแค่อดทนนะครับ แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลับมาครับเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมจ้า
ใช่ครับก็ตอนช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆนะครับ
กันครับ
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนที่มันดีขึ้นนะครับ